สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า หนูแดงพิมพาพรศิริจ้าบ่ได้มาทักทายโดนค่ะพี่น้องบ่ค่อยจะว่างกันปานใดพี่น้องอยู่ในบ้านธรรมชาตินะคะ ส่วนนั้นผู้ทาย ก็บ่ว่างค่ะพี่น้องเข้ามาในบ้านธรรมชาติแล้วก็จะมีแนวเฮ็ดหลายอย่างไหนสิตัดหญ้าไหนสิอิหยังหลายอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แต่ง บ้านธรรมชาตินี่ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆนะอันไหนเจออะไร
เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าบ่ได้
เจอไหนก็ทำอันนั้นนะ
มันมีแนวเฮ็ดหลายอย่างค่ะพี่น้องแล้วก็สิแต่งบ้านธรรมชาติ แล้วก็สิขึ้นป้าย คำคมเนาะค่ะอยู่ที่บ้านธรรมชาตินี่ล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ค่อยได้ว่างปานใดค่ะ เฮ็ดเองค่ะพี่น้องเฮ็ดเองด้วย
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ
เจ้าของแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคุณฝนก็เข้าป่ากล้วยแหน่ค่ะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างจักหน่อยนะคะพี่น้อง
ว่าง ว่าง
กว้างแล้วก็ไหนสิเฮ็ดความสะอาดค่ะใบไม้โลน
กวาด กวาดใบไม้อีกนะ โลนช่วงนี้มัน
จะต้องกวาดใบไม้ซุมื้อจากนั้นมาก็ต้องรดน้ำ
อืม
รดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ต้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่งป้าย อันใดเป็นตาเฮ็ดเฮ็ดเบิดค่ะพี่น้องปลูกนั่นปลูกนี่
เดินไปเจออะไรทำอันนั้นบางทีลืมด้วยกลับมายังไม่เสร็จเลยอ้าวไปหน้าเรื่อย
เพราะ <laughs> ไปหน้าเรื่อยแม่นบ่คุณฝน
เออใช่บางทีทำนั้นอยู่ไปเจอเนี่ยก็ทำอ้าว
เพราะว่า
โอ้
เราปลูกไว้หลายอย่างเนาะค่ะมีทั้ง ผักหวานเนาะ
จ้า
ผักหวานตะไคร้ของกินก็หลายอย่างค่ะพี่น้องก็ต้องดูแลเราปลูกแล้วก็ต้องดูแลค่ะพี่น้องไหนสิตัดกิ่งม้งกิ่งไม้กวาดทำความสะอาด
ของกินของกินเยอะ
หลายอย่างค่ะเลยบ่ค่อยได้ มาเว้ามาคุยนำพี่น้องปานใดนะคะนี่ล่ะค่ะเห็นภาพก็ก๊อกๆแก๊กๆอยู่ตลอด
อืม รดน้ำก็มดแดงก็เต็มนะ <laughs> มากินน้ำก็เอาน้ำให้มดแดง
ไปเรื่อยค่ะพี่น้องไปค่อยพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยๆ ไปทางพู้นแหน่ไปทางพี้ไปเห็นนั่นก็ บำบัดไปเรื่อยค่ะพี่น้อง นะคะตอนนี้ก็แต่งตรงขอนไม้นะคะเอาไม้นะคะไม้เหลือจากที่เราเอามาจากบ้านแล้วก็ที่คุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ก็มาเฮ็ดประโยชน์ค่ะพี่น้องเอาเป็นเสา
ไอ้ที่เกลี้ยงไอ้ที่เกลี้ยงๆนี่กวาดทุกวันนะเนี่ย
อันที่
มันก็เลยไม่ว่างเนี่ย
พี่น้องเห็นอยู่นี่ที่กวาดซุมื้อก็ลงมาพากันสวดมนต์เรียบร้อยแล้วก็สิลงมาเฮ็ดความสะอาดค่ะส่วนอาหารการกินนี่ลางมื้อกินมื้อเดียว <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ด
อ่า
ลางเทื่อเฮ็ดจนเพลินค่ะพี่น้องบ่
ลืมกินเลย
ลืมกิน เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
มันเพลินอยู่กับธรรมชาติเนาะมันก็เสียงนกเสียงกาละ
แต่ง แม่นค่ะ
เสียงกาเหว่านี่โอ้มาทุกวัน
ฮ้องทุกมื้อเนาะ
จ้า
ม่วนตั่วก็เว้าฮ้อง
อ่า
นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็อยู่แบบนี้ค่ะธรรมชาติแต่งไปเฮ็ดความสะอาดส่วนมาก จะต้องเน้นความสะอาดเป็นหลัก
จ้า อ๋อ
กวาดมันทุกมื้อค่ะพี่น้อง
มันต้องกวาดเนาะใบไม้
กวาดแล้วก็ต้องแบบต้องอยู่กับมันเลยค่ะบ่ได้มีเวลาเลย
โอ้ ไม่กวาดไม่ได้อะหนาเป็นศอกถ้าว่าปล่อยไว้นานๆนะ
เพราะว่าต้นไม้หลาย
เออไปป่ากล้วยในหนาเป็นศอก เดินเข้าไปนี่โอ้โห กลัวจะเหยียบงู
อันนี้ก็แต่งค่ะถ้ามีขอนไม้น้อยๆก็จะมาแต่งค่ะพี่น้องแต่งอยู่บ้านธรรมชาตินี่แหละค่ะ แต่งให้เบิ่ง ให้เป็นดูดีนะคะตามความรู้สึกนะ <laughs> อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดค่ะพี่น้องเอามาแต่งตาม
ใช่
เจ้าของอยากเฮ็ดน่ะบ่มี
แต่งตามที่มันมีอยู่ในนั้นน่ะก็เลยเอามาจับแต่ง
ใช่ๆมีหยังก็เฮ็ดแต่งไป
จ้า
ให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่าปล่อยมันทิ้งซื่อๆไม้เม้ยก็เอามาเฮ็ดเอาเป็นหลักเป็นหยังไปใส่
อืม
คำคมไปเนาะค่ะ แล้วก็ต้นหมอกต้นไม้ย้ายค่ะย้ายไปซั่นย้ายไปพี้
อ่า
ย้ายไปอยู่มุมนั้นแหน่มุมนี้แหน่ไปเรื่อยล่ะค่ะพี่น้อง
จ้าเข้าที่เข้าทางยังคะตอนเนี้ย
มันสิเข้าบ่ล่ะมันไปเรื่อยๆอยู่จั่งซี้ล่ะเดี๋ยวก็ย้ายมุมนั้นย้ายมุมนี้อยู่นี่ค่ะ
<laughs> อืม
นี่เฮ็ดแล้วก็นั่งค่ะ <laughs> นั่งได้ค่ะเพราะว่าตั้งใจว่าเอามาไว้นั่งค่ะเวลาหมู่พวกมาพี่น้องมาก็นั่งกัน
อืมจ้าเป็นไงล่ะ
<laughs>
เก้าอี้
เป็นเก้าอี้ไปในตัวนะคะเพราะว่าเอาไว้เพิ่นก็สิอยู่ทิ้งซื่อๆจั่งซี้นะ
ธรรมชาติ
มาก็เฮ็ดเป็นที่นั่งมั่งอิหยังมั่งแต่งไป
อืม
ก๊อกๆแก๊กๆอยู่นี่แหละบ่ไปไสดอก
เนี่ยเพลินหมดไวมากนะเวลา
โอ้ยในหดน้ำหดเป็นมื้อ
เออตื่นมานี่แป๊บเดียวไวมากเลยเที่ยงแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ
เออมันก็ยังเวลามันน้อยเวลาเฮ็ด ไหนจะไปเฮ็ดหลุมไอ้ อันตะไคร้
เออ
นะหลุมตะไคร้ อันคุณ มันก็มันเป็นที่เทเนาะคุณฝนเนาะ
อืมที่มันกว้างมันทำเยอะมันก็ทำหลายอย่างเนาะมันแบบทำนู่นทำนี่มันเยอะ
พื้นที่มันกว้างค่ะบ่ค่อยว่างเลยล่ะค่ะ
อืม อืม
มื้อหนึ่งยังบ่ได้หยังเลยอะ ออกจากนี่ไปสระน้ำไปเอา
เออ
ผักจอกขึ้น
อืม
ลมจริงๆเอาขึ้นหมดแล้วค่ะแต่ว่า
โอ้นี่มาผักหวาน
อัน โอ้นี่มาบุกเบิกค่ะมาบุกเบิกทั้งบัดทีนี้พากันมาอีกโซนหนึ่งค่ะย่างมาพ้อ อันพ่อบอกอยู่ว่ามีผักหวานเด้อไปเบิ่งผักหวานเนี่ยก็บ่ได้เบิ่งจักเที่ยพี่น้อง
อืม
จนมาอั่น เบิ่งให้เพิ่นมัน
ไปดู
เบิ่งให้เพิ่นว่าโอ้มันอยู่เทิงโพนผักหวานมันเป็นผักหวานดั้งเดิมอะค่ะมีตั้งโดนแล้วเป็นต้นใหญ่ๆบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยค่ะ นี่ก็เลย มา เบิ่งกันมาแยงกันกับอยู่เทิงโพนค่ะพี่น้องเนี่ยเทิงโพนนี่มีแต่ผักหวานเนี่ยค่ะต้นใหญ่ๆเนี่ยนะคะ พ่อบอกให้มาเบิ่งอยู่แต่บ่ได้มาจักเที่ยก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นก็เลยมา พัฒนาอันโพนนี่ให้เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ผักหวาน <laughs> เอา โคตรพ่อโคตรแม่ผักหวานเนี่ยโอ้มันต้นใหญ่อะค่ะพี่น้องต้นใหญ่แล้วมันก็ออกลูกออกหลานนั้นเต็มโพนนี่เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวพ่อบอกว่าให้รีบใบเด้อซั่นว่ามันสิแตกให้กินอยู่นี่โพนนี่มีแต่ผักหวานค่ะต้นใหญ่แล้วค่ะต้นใหญ่ๆมีแต่ต้นใหญ่ ก็เลยมาบำบัดจักหน่อยค่ะก็เลยสิมา เอาน้ำใส่ แล้วก็สิเฮ็ด เอาใส่โยงใส่ปุ๋ยใส่หยังจักหน่อยหนึ่งอะค่ะ สิได้กินอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เริ่มแตกแล้ว ก็เลยมาเฮ็ดให้พ่อพ่อบอกให้มาเบิ่งแต่โดนแล้วบ่ได้เบิ่งจักเที่ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องพอเห็นแล้วก็เฮ็ด ต้องเฮ็ดอัน มันมีแต่ ใบไม้ใบไหลน่ะค่ะเพราะว่าต้นนี้มันจะเป็นต้นโกบ่นี่ต้น เพราะว่าเป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน นี่มีตั้งแต่โดนแล้วค่ะตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยผักหวานเนี่ยแต่บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเที่ยก็อยู่ใน บ้านธรรมชาติน่ะค่ะแต่ว่าอยู่อีกอยู่ติดไอ้โซนน่ะค่ะ ติดอยู่ข้างบนอีก ติดแดนกับเพิ่น ตอนนี้กำลัง พัฒนาอยู่เนี่ยค่ะ
จ้ะกวาดเพื่อจะไม่ให้ เวลาสุมไฟใช่ไหมจุดไฟ
ใช่ๆเดี๋ยวสุมไฟก็สิบ่ได้ลวกผักหวานไง เนี่ยค่ะมันอยู่อีกโซนบนเลยค่ะข้างล่างก็จะเป็น
เออ
โซนไม้สักที่เป็นเฮ็ดเป็นทางนะคะ
เออ
แล้วก็ต้องโค้งขึ้นมาอีกค่ะมาทั้งโค้งตามทางมาพู้นน่ะบ้านธรรมชาติอยู่พู้นนะคะ
เออ ที่มันกว้างแล้ว
พากันมาตอนแรกอะ พ่อบอกว่าเบิ่งแต่โดนแล้วเนาะบ่ได้เบิ่ง
จ้า นั่นแหละโอ้โหนึกว่าไปอยู่ข้างนั่นแหละในบริเวณนี่แหละ
ค่ะสิพัฒนาอยู่ว่าสิเฮ็ดทางเข้ามาอยู่ค่ะ เฮ็ดทางเข้ามา
อืม
มาอยู่โซนหนึ่งค่ะอันนี้จะเงียบจะเป็นโพนผักหวาน
โคนผักหวาน อืม
มันจะติดแดนเพิ่นเลยค่ะติดกับที่ของ ญาติๆนี่แหละ
เออ
แต่ว่ามันอยู่ตรงแดนเลย เนี่ยค่ะกำลังสิดึงเอาหญ้าเอาหยังออกเพื่อที่จะ
อืม
ให้เพิ่นโล่งๆเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ ก็สิได้กินอยู่เดะเนี่ยจะได้
ผักหวานมีฮอตมดแดงพร้อมไข่มดแดง
มดแดง มดแดงก็หลายค่ะพี่น้องต้องเอาไอ้ ขวดใส่น้ำมาตั้งไว้ตรงไอ้ต้นไม้น่ะค่ะตรงโคนไม้เพื่อบ่ให้เพิ่นได้ไต่มากัดเราไง
อืม
ต้องให้ เพิ่นไต่เพิ่นไต่หาน้ำเพิ่นอยากกินน้ำ
อืม
เราก็ไปเอาน้ำไป
พอรดน้ำเสร็จก็เอาโอเค
ค่ะโอเคค่ะพี่น้องจั่งใดก็ขอให้มีความสุขหลายๆ